พอคนแต่งตัวรวยๆไปหาพระวิ่งให้เข้ามาก่อนเลยถ้าคนจนๆซอมซ่อไม่ให้เข้ามา
อืม
ชาวบ้านอะไรอย่างงี้ไม่ได้
อืม
อยากได้ที่พึ่ง
แทบไม่ได้นะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวหมายความว่าที่หนาวคือหนาวจากชาวบ้าน
อืม
คือยิ่งสูงไปยิ่งไปคบคนรวย
อืม
ชาวบ้านก็ยิ่งห่างไกล
อืม
เนี่ย
อืม
อันนี้คือเป็นมูลเหตุในที่สุดเมื่อพระมีเงิน ก็ไปคุกคีกับผู้คนที่เป็น
อืม
คนร่ำรวยแล้วเนี่ย มันก็จะมีแนวโน้มที่จะหนึ่งละได้เงินมาเยอะสองใช้เงินไปเพื่ออะไร
อืม
อืม
แล้วก็มันจะไปเกี่ยวข้องกับสีกา มันเป็นค่านิยมของพระ
อืม
อืม
ที่อยากจะมีคนเจ้าขุนมูลนายโน่นนั่นนี่มาอยู่แวดล้อมมีเจ้าสงเจ้าสัวมาอยู่แวดล้อมเนี่ย
อืม อืม
มันจะไปเพิ่ม บุญบารมีของท่านมาจาก เรื่องเงิน
อืม
เรื่องเงินที่มันมาจากอะไรที่มันมาจากหนึ่งแหละยศถาบรรดาศักดิ์
อืม
อืม
เงินที่มันมาจาก
ก็คือมีตำแหน่ง
ใช่
แห่งหน
สองยศถาบรรดาศักดิ์ก็คือสมณศักดิ์สอง ตำแหน่ง ทางการปกครอง
อืม
อืม
แต่เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้า
อืม อันนี้มีเงินเดือนหมดนะ
อันนี้ไม่เงินเดือนหมดนะ
อ่า
อืม
สามตำแหน่งในแง่ของผู้บริหารสถานศึกษา
โอ้โหก็คือสองเด้งแล้วนะเนี้ย
สองสามเด้งแล้วนะ
อ่าเจ้าอาวาสแล้วสมมติเป็นตำแหน่งทางวิชาการอีกได้อีก
ได้อีก บางรูปบางท่านเนี่ย มีตำแหน่งทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยประมาณ 5 ถึง 10 ตำแหน่ง
โอ้โห
เอาไปทำอะไรเยอะแยะจัง
ก็คงมีความสามารถอะไร
อาจจะมีความสามารถเก่ง
ใช่อันนั้นเราก็มีความสามารถเช่นเรียนเก่ง
อ่า
เช่น มีสมณศักดิ์สูงสามมีศักยภาพโน่นนั่นนี่
อืม
ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันมีเงินเดือน
แสดงว่าไอ้สมมติ10ตำแหน่งเนี่ยก็ต้อง มีเงินเยอะ
เกือบแสนนะ
อ่าเกือบแสน
อืม
จะบอกให้
อ่าแล้วสีกากอล์ฟยังไม่ชอบได้ไง
มาจาก เรื่องเงิน
อืม
เรื่องเงินที่มันมาจากอะไรที่มันมาจากหนึ่งแหละยศถาบรรดาศักดิ์
อืม
เงินที่มันมาจาก
ก็คือมีตำแหน่ง
ใช่
แห่งหน
สองยศถาบรรดาศักดิ์ก็คือสมณศักดิ์สอง ตำแหน่งทางการปกครอง
อืม
แต่เจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้า
อืม อันนี้มีเงินเดือนหมดนะ
อันนี้ไม่เงินเดือนหมดนะ
อ่า
อืม
สามตำแหน่งในแง่ของผู้บริหารสถานศึกษา
โอ้โหก็คือสองเด้งแล้วนะเนี้ย
สองสามเด้งแล้วนะ
อ่าเจ้าอาวาสแล้วสมมติเป็นตำแหน่งทางวิชาการอีกได้อีก
ได้อีก บางรูปบางท่านเนี่ย มีตำแหน่งทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยประมาณ 5 ถึง 10 ตำแหน่ง
โอ้โห
เอาไปทำอะไรเยอะแยะจัง
ก็คงมีความสามารถอะไร
เขาอาจจะมีความสามารถเก่ง
ใช่อันนั้นเราก็มีความสามารถเช่นเรียนเก่ง เช่น มีสมณศักดิ์สูง
อืม
3มีศักยภาพโน่นนั่นนี่
อืม
ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งมันมีเงินเดือน
แสดงว่าไอ้สมมติ10ตำแหน่งเนี่ยก็ต้อง มีเงินเยอะ
เกือบแสนนะ
เกือบแสนแล้ว
อืม
จะบอกให้
สีกากอล์ฟจะไม่ชอบได้ไง
เกือบแสนต่อเดือน พอเกือบแสนต่อเดือนเนี่ยมันพอมีตำแหน่งมันก็จะมีเงิน
อืม
คนเรามีเงินแล้วมีจินตนาการไหม
ก็เหมือนเรามีเงินเดือนแล้วก็อยากซื้อนั่นได้นั่นได้นี่
อ่า
นั่น
นะ
อยากมีเอาพูดตรงๆก็ว่ามีเงินเนี่ยมันจะคนเราจะเสียเงินให้กับกี่อย่าง
พระก็เหมือนกัน
ไม่เยอะหรอก
ใช่ คือปัญหาคือถ้ามีเงินแล้วย่อมมีจินตนาการ
อืม
อืม
เฮ้ยมีเงินกูต้องซื้อรถนะ
อ่า
อืม
ความสะดวกสบายจินตนาการที่ต้องคิดถึงความสะดวกสบาย
เออ อืม
อืม
และก็ ทฤษฎีของมัสโลว์
อืม
หนึ่งความมั่นคงทางกายความมั่นคงทางจิตความมั่นคงทางสังคม พวกนี้มันมี
อืม
อืม
พอมีเงินแล้วปั๊บมันจะขึ้นถึงตรงนี้ถ้าไม่มีเงินก็แสวงหา
อืม
แสวงหายังไงมันก็ต้องแสวงหามีตำแหน่งมี กิจการอยู่วัดหลวงวัดไม่หลวงอย่างนี้นะ
อืม อืม
อืม
ยิ่งอยู่วัดหลวงยิ่งเงินเยอะ
อืม
ถ้าอยู่วัดธรรมดาก็ต้องสร้างชื่อเสียงเป็นเกจิ
อืม
อืม
ถ้า คนที่เกณฑ์เกจิไม่ได้ก็ต้องขึ้นสู่ตำแหน่งปกครองมันก็จะได้เป้าหมายของการที่มีสิ่งเหล่านี้คือเงินอย่างเดียว
อืม
อืม
อื
เนี่ย
ม
พอมีเงินปั๊บมีจินตนาการเอาละ มีเงินเยอะๆล้าน2ล้าน 10ล้าน20ล้านเริ่มแล้วครับ
อืม อืม
เริ่มแล้วครับ
หนึ่งที่ดินก็มาแล้วครับ
อืม ซื้อที่
ไม่ใช่ซื้อให้วัดนะ
อืม
พงถ่ายไปซื้อให้ตัวเอง
อืม
ซื้อให้ญาติพี่น้อง
อืม
บ้าน
คือบ้าน
พงถ่ายไปในชื่อของ ใคร
พ่อแม่
พ่อแม่ญาติพี่น้อง
อืม
อืม
แล้วก็สุดท้ายเงินนี่มันมีกลิ่นมันแรง
อืม
กลิ่นเงินนี่มันแรง
อืม
คนที่สูดกลิ่นได้เร็วที่สุดคือ ผู้หญิง
อืม โดยเฉพาะผู้หญิงที่คือมันมีประเภทผู้หญิงจริงๆนะที่เราคุยกับใครหลายคนอ่ะมันมีผู้หญิงประเภทที่
จริง
ชอบพระ
คือผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อันนี้พูดตรงๆนะทฤษฎีน่าอาจจะผิดก็ได้นะ
อืม อืมอืมอืม
ผู้หญิงไม่ได้ชอบพระนะ
อืม
แต่ชอบเงิน
เออ
คือ
แล้วเอาให้ง่ายท่านมีเมตตา
ใช่
จะไปขอตำรวจจะไปขอทหารมันยาก
อืม
ค
พระง่ายกว่า
ือผู้หญิงเนี่ยก็จะมองว่า พระรูปนี้มีชื่อเสียงไหม
อืม
อืม
สอง เขาไม่ได้มองเรื่องตอนแรกก็ไม่ได้มองเรื่องเงินเลย
อืม
ผมพูดตรงนะผู้หญิงที่เข้าหาเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้มองเรื่องเงินเลยมองชื่อเสียง
อืม
ยศศักดิ์
อืม
สามก็คือตำแหน่ง
อืม
เขาจะมองแล้วเข้าไปเพื่อเขาหวังว่า พระเหล่านั้นจะให้อะไรกับเขาอันดับแรกนะ
อืม
อืม
ไม่ได้มองเรื่องใต้สะดือนะจะบอกให้
อืม
ไม่มีเรื่องใต้สะดือใต้สะดือคือมาทีหลัง
อืม
อืม
มาทีหลัง เหมือนไอ้ก๊อฟอ่ะ
อืม
ไอ้ก๊อฟไปคบกับ อันคนนั้นอ่ะ
อืม
อืม
I love you อ่ะใส่เสื้อ I love you สีแดงอ่ะ
อืมอ่าอ่าอ่า
อ่า
คนที่ใส่เสื้อ I love you สีแดง ถอย S Class ให้เลยเนี่ย
อ่า
มันเริ่มตกใจนะ
โอ้สุดยอดเลยนะ
เออ
มันเริ่มมาตรฐานมันเริ่มสูงเฮ้ย
อืม
อืม
คบกับแบบนี้มันได้เงินเหรอ
เออ
อืม
มันต้องมองระดับเดียวกันเนี่ยว่าเอ้ยระดับนี้วัดนี้วัดนี้วัดนี้ถ้ากูเข้าหาได้
อืม มันก็เลยกระจายไปเลย
นั่นไง
อืม
เออ
มันถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
ใช่
คือเรื่องใต้สะดือมันมาทีหลังนะมันไม่ใช่มาก่อนนะแต่พอไปคบกันเสร็จแล้ว ผลลัพธ์ที่มันได้เนี่ยมันจูงใจ
อืม
อืม
ในที่สุดมันก็จะเกิดกระบวนการก็เรียกว่า ส่งต่อพอมีเงินปั๊บมีบ้านมีรถ แล้วก็ต่อไปก็มีอะไรครับ
ที่ดิน
ผู้หญิงที่ดินแล้วก็ผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงเนี่ยตอนแรกพระเอาผู้หญิงมาใช้อะไร ผู้หญิงที่พระเอามาอยู่รอบตัวเนี่ยเอามาใช้อะไรหนึ่งเอามาเป็น ตัวชูโรง
อืม
อืม
ตัวชูยศศักดิ์ตัวเอง
อืม
คือพระยิ่งสูง ก็ยิ่งคบญาติโยมที่รวย
อ
อืม
เข้าใจที่พูดไหม
ืม
อ่า
อืม
ความที่มีญาติโยมที่รวยอยู่ข้างๆมันกลายมาเป็น ตัวที่ทำให้พระรูปอื่นๆเกรงใจ
อืม
อืมโยมอุปถัมภ์ไงใช่ไหมโยมอุปถัมภ์อยู่ข้างๆอืม
พระกอสมมติพระกอเนี่ยสมมติพระกอเนี่ย สมมติพระกอนะ มีโยมมหาเศรษฐีอยู่
อืม
สนับสนุนเนี่ย
อืม
แหม มันข่มคนอื่นได้หมดเลยนะ
อืม
เนี่ยนี่คือคติแบบว่าค่านิยมของพระ
อืม
อืมพอเห็นภาพ
ก็
อืม
มองเห็นภาพนะ
อ่าอ่า
อืม
เนี่ยก็อยากมีผู้หญิง ที่คือยุคเพื่อนผู้หญิงผู้ชายนะ
อืม
อืม
ที่เป็นคฤหบดี มาอยู่
อืม
เป็นสานุศิษย์เป็นลูกศิษย์อ่ะ
เป็นลูกศิษย์อ่ะ
อืม
อืมโอ้ยนี้แสดงว่าพระถ้ามีลูกศิษย์เป็นนักการเมืองนี่ไม่ต้องพูดกันเลย
นิ่งครับ
อืม
มันคือไปไหนก็ไม่ได้รับความเกรงใจโน่นนั่นนี่
อืม
แล้วในสังคมบริบทของสังคมสงฆ์ก็จะรู้กันว่าเฮ้ยอันนี้เด็กใครวะหลวงพ่อคนนี้ใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นสปอน
อืม
ลูกศิษย์
เซอร์ให้ใครเป็นลูกศิษย์
อืม มีสปอนเซอร์ด้วยไหม
อย่างเงี้ย อันนี้มันกลายมาเป็นว่า
โอ้
มันเป็นค่านิยมของพระ
อืม
ที่อยากจะมีคนเจ้าขุนมูลนายโน่นนั่นนี่มาอยู่
อืม
อืม
แวดล้อมมีเจ้าสงฆ์เจ้าสัวมาอยู่แวดล้อมเนี่ย
อืม
มันจะไปเพิ่ม บุญบารมีของท่าน
ถ้าศัพท์ทางโลกก็คือ connection
มี connection
อืม
อันเนี้ยมันก็เลยกลายมาเป็นว่าในสังคมพระถ้าใครมีแบบนี้ จะถูกมองจากผู้ใหญ่ ขึ้นไปเรื่อยๆมันจะง่าย
อืมอืม
เพื่อที่จะ
จับตามองจับตามองเพื่อนจะบอก
ใช่เพื่อจะใช้ศักยภาพเหล่านี้ไปในการหนึ่งทำนุบำรุงพระศาสนาหรือเปล่าไปสร้างศาสนสถานอะไรต่างๆ
อืม
อืม
เนี่ย นี่คือที่มานะที่มาพอมันมีอันนี้มันก็กลายมาเป็นว่าพระเองก็แสวงหา
อืม
อืม
อยากมีโยม อยากมีโยมนะ
อืม
ถ้าพอคนแต่งตัวรวยๆไปหาพระวิ่งให้เข้ามาก่อนเลยถ้าคนจนๆซ้อมซ่อไม่ให้เข้ามา
อืม
ชาวบ้านอะไรอย่างงี้ไม่ได้
อืม
อยากได้ที่พึ่ง
แทบไม่ได้นะ
อืม
ต้องหาคนรวยๆ
เลือกได้ด้วยเหรออาจารย์
เอามาเลือกได้
เลือกได้นะ อืม
ยิ่งสูงยิ่งหนาวเข้าใจไหม ยิ่งสูงยิ่งหนาวหมายความว่าที่หนาวคือหนาวจากชาวบ้าน
อืม
คือยิ่งสูงไปยิ่งไปคบคนรวย
อืม
ชาวบ้านก็ยิ่งห่างไกล
อืม
เนี่ย
อืม
อืม
อันนี้คือเป็นมูลเหตุในที่สุดเมื่อพระมีเงิน ก็ไปคุกคีกับผู้คนที่เป็น
อืม
คนร่ำรวยแล้วเนี่ย มันก็จะมีแนวโน้มที่จะหนึ่งละได้เงินมาเยอะสองใช้เงินไปเพื่ออะไร
อืม
อืม
แล้วก็มันจะไปเกี่ยวข้องกับสีกา
อืม
อันนี้ไม่ได้ตำหนิใครนะไม่ได้ว่ากล่าวไม่ได้ไป กล่าวหาใครนะแต่ว่าภาพรวมมันเป็นอย่างนี้จนในที่สุดปัญหาเหล่านี้มันก็พอกพูนพอกพูนพอกพูนขึ้นในที่สุดมันก็แตก
อืม
อืม
อืมเงินก็คือเงิน
เงิน
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเงินเลย
อืม
นะอย่างที่อาจารย์บอกว่าเงินพอมีเงินปุ๊บเนี่ย สตรีก็จะเข้ามาพอสตรีบางรูปนี่ที่ในข่าวนี่ไม่ได้มีคนเดียวด้วย
ใช่ ใช่
เออเข้าพอเข้ามาคนเดียวนี่ไม่เท่าไหร่นะถ้าเข้ามาหลายคนปุ๊บเนี่ยเป็นเรื่อง
ถ้ามี
ส้นทีนจะตามมาเลย <laughs> ถ้าเข้ามาหลายคนปุ๊บเนี่ย
มันมีสูตรที่ครูบาอาจารย์โบราณท่านบอกว่าสตังมี
อืม อืม
สีกามา
อ่า
อืม
สตังมีปัญหาสิ่งที่จะมาก็คือนั่นแหละ
นั่นแหละเออ <laughs> เออก็คือนั่นแหละมันตามมา
มันพูดออกอากาศไม่ได้ ปัญหามันจะตามมาทันที
ซึ่งตอนนี้เป็นอย่างนั้นนะสูตรนี้เป็นอย่างนั้นหมดเลยนะ
แล้ว สูตรอย่างนี้เป็นอย่างนั้น
เออ
คือประเด็นของเราก็คือว่า ในกรณี สีกากอล์ฟเนี่ยมันเป็นสีกาวน
อืม
สีกาเขาเรียกว่าสังฆทานเวียนเทียน
อืม
มีคนตั้งคำถามว่าทำไมสีกากอล์ฟจึงเข้าหาผู้ใหญ่ได้ มันจะเข้าหาไม่ได้ยังไงก็คนแรกก็เทพแล้วอะ
อืม
อืม
เทพก็ส่งต่อให้เทพส่งต่อให้ราชส่งต่อให้เทพอย่างนี้นะ
อืม
คือโยมคนนี้รู้จักคนนี้ก็ไปรู้จักกับพระองค์หนึ่งพระนี้ก็
อืม
อยากอวดก็แนะนำให้อีกคนหนึ่งแนะนำไปในที่สุดมันก็จะวนอย่างนี้
อืม อืม
ผู้หญิงเขาไปเพื่อเป้าหมายเดียวนะถ้าถูกส่งต่อเหมือนจรวดเนี่ย
อืม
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 เหมือนจรวดเข้าใจไหม จรวด ถ้าดินประสิวหรืออะไรต่างส่วน
อืม
ถ้าได้ปล่อยตัวแล้วอะ
ผสม มันไปไกลอะ
ข่าวที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์ตอนเนี้ย นักศึกษาที่เป็นพระเนี่ยเขา รู้สึกกันยังไง
บางคนก็สะใจนะ
รอ
ใช้คำว่าสะใจ
ทำไมถึงสะใจอ่ะ
<laughs>
เออ
บางรูปก็สะใจนะ
อ๋อเหรอ
บางกลุ่ม
อ่าบางกลุ่ม
สะใจเพราะอะไรเขาเป็นพระน้อย
อ๋
อ้
เขาเป็นพระผู้
อ
าว
น้อย
อืม
พอพระผู้น้อยเนี่ยถูกแบบว่าต้องอยู่ภายใต้ under ไงเข้าใจไหม
อ่าอ่า
เขาบอกว่า
ผมพอนึกภาพออกนะ
เข้าใจไหม
อ่า
อ่าอ่า
อ่า
เออเข้าใจอยู่
ถ้าในวงการอื่นก็เหมือนกับว่าผู้มีอำนาจโดนลงโทษเบี้ยล่างเนี่ยเขาก็
ใช่
เออ
สะใจสิ่ง
เออ
สะใจ
ที่ผู้มีอำนาจเนี่ย
เออ
โดนกระทำบ้าง
อืม
มันมีคำหนึ่งบอกว่าโดนซะมั่ง
เออ
อืม
เนี่ย
เออเออไม่น่าเชื่อนะ
เออ
คือก็อย่าลืมว่าพระท่านก็อยู่ในสังคมที่ถูกกดดันอยู่พอสมควร
อืมอืม
แต่ก็อย่าไปว่าท่านนะ
เออ
ท่านก็พูดออกมาว่าอ้าวเนี่ย นิมนต์แสดงความคิดเห็นหน่อยได้ไหมครับว่าท่านรู้สึกยังไง
อืม
อาจารย์อาตมาขอพูดหน่อยนะแม่โดนซะมั่งก็ดี
อืม
เออ
เออ เออ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ